ขวามาทางด้านทางมานิดมาลิวันมานิดมาลิวันจะใจหรือเปล่าซ้าย
เออเอาเว้ยเอาเว้ย3-1แล้วเว้ย
ขวาไปซ้าย
เข้าแล้วลูกนี้
นะครับกางเกง รอซีทีบอกว่า
โอ้เป็นไงประตูยังเดิม
กางเกงคุ้นๆนะครับ ไม่อยากก้าวล่วงไปถึงนู่นนี่เอาแล้วครับต่อครับเล่นต่อเล่นต่อไป
ไปแล้ว
ได้อยู่ที่ต้นกล้า ให้มาพาใบไหลมาสกัดเอาไว้ได้ เสื้อสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาให้มาพาไปกลับมาความรวดเร็วต้นหนึ่งครับลูกนี้โดนดักแล้วครับ
อะไรนะ โอ้ย
ยัง ไม่ขอเอ่ยนามนะครับมองไม่เห็นเห็นแต่ว่าเสื้อวิ่งวนๆกันอยู่ประตูเทเอาไว้ได้ ยัง หาจังหวะ ไหลวับไปนี้ให้มาพาไป โค้ชบอกว่าขยับไปขยับไปสั่งทั้งสองรุ่นนะครับทั้งรุ่นต้นกล้าแล้วก็รุ่นปัจจุบัน โค้ชสมชายให้มานะครับทุนทั้งหมดก็เรื่องของสู่เรื่องของทุน การกีฬาทุนการศึกษาของนักกีฬาเก่งๆนะครับให้มาพาไป
ร้อนนั่งนี่นะเปล่า
ไหลกลับขึ้นมาเบอร์ 5กับทีหลังตั้งต้นกันไป ให้มาทางนี้ให้ไหลมาพาขึ้นไปอาจารย์ลูกนี้ฉีดยาเข้าไปโอ้โห
เฮ้ยเรียบร้อยไปแล้วเอาเว้ย
ประตู
เสียเยอะ